สวัสดีครับ มาพบกันอีกครับผมนายแฮปปี้แมนนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับตัว แบรนด์นะครับ OPPO นี่เองนะครับ รุ่นล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย14 ก็เปิดตัวไปสัก 7 วันได้แล้วนะครับ อย่างเป็นทางการในประเทศไทย จริงๆก่อนหน้านี้คือไปเปิดตัวที่สิงคโปร์มาเรียบร้อยแล้วเช่นกันเมื่อ ปลายปีเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อปลายปีนะครับ ซึ่งตัวที่อยู่ในมือนี้คือรุ่นโอ้มีแสงด้วยนี่มีแสงลอดแวบๆ ก่อนอื่นอ๋อยังไม่แนะนำรุ่นเลย OPPO N3 นะครับ หรือ N3 นั่นเอง N3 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 มีข้อดีอะไรนะครับ จริงๆแบบ N1 แล้วครับ N1 นะครับ N1 มาด้วยรูปลักษณ์แบบนี้เลย ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เล็กกว่านี้นิดหน่อย ก็ ข้าม N2 ไป หายไปไหนไม่รู้นะครับคือคนจีนอาจจะไม่ชอบเลขคู่นะครับ ก็ นะจากไฟ 5 เป็นไฟ 7 ไฟ 3 ไม่ได้เข้าไทยเนาะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไฟ 1 ก็หายไปไหนไม่รู้นะครับก็เข้ามาก็เห็นไฟ 5 ไฟ 7 นะครับไฟ 7A แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็จะถึง N series นะครับ ก็จะเป็น OPPO N1 แล้วก็เป็น OPPO N3 นั่นเองนะครับ จุดเด่นของ N series ก็คือสามารถหมุนกล้องได้เองอุ๊บโอ้เจ๋งมากเลย หมุนได้ 180 จริงๆเกิน 180 ปุ๊บ นี่ตรงนี้ด้วย ถ้า 180 มันก็ต้องแค่นี้เนาะตึ๊ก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  แต่นี่เกินมาอีกนิดนึงนะครับ จำไม่ได้ร้อยเท่าไหร่ องศา 190 มั้งครับ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าคือมันเกิน 180 เนาะก็สามารถที่จะแบบเป็นถ่ายภาพเซลฟี่ได้นะครับในมุมเฉียงลงมาหน่อยนะครับ จะไม่แบบถ่ายแบบตรงๆแบบนี้เราจะมีแบบ นิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายแบบออโต้ได้ด้วย ตัวนี้กล้องหมุนเองได้อัตโนมัติเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ กล้องที่หมุนได้เครื่องแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดในมือของโลกอันดับหนึ่งในมือได้มาอยู่ในมือได้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาก็สามารถหาซื้อได้ตรงนี้ผมชอบตรงแวบแวบแวบนี่มากเลยนี่มีไฟ LED เตือนด้วยลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ มีไฟ LED แวบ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  ก็สวยงามดีถ้ามืดๆก็จะเห็นว่ามันแบบ โค้งมนคือด้วยการดีไซน์นะครับ ก็ สวยงามแต่ผมบอกว่ามัน ใหญ่ไปนิดนึง ด้วยสเปคก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยสิ ไม่เป็นไรก็มั่วเอาไหมนั่นตามฟอร์ม จริงๆในเว็บเราก็มีอยู่แล้วนะครับปึ๊บ เพิ่งจะแนะนำกันไปเมื่อ ไม่นานนี้ นี่เลย มีคุณเอ็มนะครับ ไปร่วมงาน OPPO นะเปิดตัวนะครับ แล้วก็ได้มาลง รายละเอียดต่างๆ เอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ มี O-Click ต่างๆมาเข้าสู่รีวิวกันต่อนะครับ ก็คือแนะนำตัวนี้ OPPO N3 จุดเด่นนะครับ ด้วยหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ เป็น Full HD แต่ว่าจริงๆแล้วความละเอียดแบบนี้ 5.5 นิ้วน่าจะเป็น Quad HD มาได้แล้ว แต่ว่าคาดว่าปีนี้เดี๋ยวคงได้เจอกัน หรือไม่ก็ปีหน้าแหละ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะ ก็ความละเอียดน่าจะสูงขึ้นได้กว่านี้นะครับ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าคมชัดมากแล้วนะครับ Full HD ด้วย CPU ตัวนี้ก็แอบค่อนข้างจะเต็มมาเหมือนกันนะครับ 2.3 กิกเป็น Quad Core นะครับสำหรับ Dragon 801 ก็ถือว่าเร็ว แล้วก็ใส่ Memory เพิ่มได้นะครับ ตัวจริงตัวเครื่องนี้มี 16 กิก แล้วก็ RAM 2 กิกนะครับ พื้นที่ภายในคือ 16 กิก ใส่เมมเพิ่มได้ แน่นอนว่ากล้องที่เห็นไม่มีกล้องด้านหน้านี้เป็นเซ็นเซอร์นะ แล้วก็ตัวอาจจะเป็นลำโพงเนี่ยเห็นนะเป็นลำโพง ก็กล้องด้านหน้า 16 ล้าน กล้องด้านหลังก็ 16 ล้าน เพราะมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ มีแฟลชในตัวด้วยนะครับ กล้องพร้อมแฟลช ตัวนี้ต้องบอกว่ามานี่ไงข้อมูลก็มีให้แล้ว 206 องศา นั่นเห็นไหมเกิน 180 จริงๆด้วย เกิน 180 ปึ๊บ โอ้นี่มันอีก 20 องศาเลยนะ 26 องศาเพิ่มมาจาก 180 นะครับ ก็เป็น 206 องศานะ กล้องหมุนได้ จริงๆเนี่ยสามารถสมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายไม่อยากโชว์กล้องหน้า กล้องด้านหน้านะครับปึ๊บเดี๋ยว กล้องเรียกไปด้านหลังปึ๊บเห็นไหมมันก็จะสวอปไปเลยอัตโนมัติเลยนะครับ กล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังนะครับ สามารถสับกันไปได้นะครับ ตัวอื่นๆที่น่าสนใจก็คงจะเป็นสเปคเรื่องตัวที่ชาร์จไม่ใช่ ตัวที่ชาร์จก็เป็นไมโคร USB ปกติ แต่ว่าตัวอุปกรณ์ที่มาด้วยนะครับ ก็เป็นสายชาร์จแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ที่ขนาด 5 แอมป์ซึ่งมันจะมีรองรับตัว VOOC Mini Rapid Charge นะครับ สามารถชาร์จได้เร็วเร็วมากๆ เร็วจริงๆนะครับ เร็วสุดๆ เหมือนกับที่ไฟ 7 หรือไฟ 7A นะครับทำมาแล้วก่อนรุ่นนี้เนี่ยตัวอะแดปเตอร์ก็ถือว่าใหญ่นะครับ เหมือนกัน แต่จริงๆเขาบอกว่าก็ปรับปรุงมาแล้วตอนแรกมันใหญ่กว่านี้เนาะรุ่นก่อนที่เป็น Rapid Charge นี่ครับ ก็อย่าไปเสียบกับรุ่นอื่นเนาะใช้กับ OPPO อย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้กับ N3 แล้วก็จริงๆมี O-Click มาให้ด้วยนะครับ O-Click สามารถที่จะใช้ควบคุมนะครับ ตัวกล้องได้ จริงๆ O-Click ก็คือเป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้านหลังนี่มันมี Finger Scan ด้วยนะครับ Finger Scan ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ครับ Finger Scan ตัวนี้ ถือว่าโอเค ฟังก์ชันกล้อง ต้องบอกว่าฟังก์ชันกล้องนี่มีให้ก็ครบเลยนะครับ Ultra HD ตอนนี้ก็คือความละเอียดสูง โหมดผู้เชี่ยวชาญก็จะมี Expert Mode Expert Mode นิดหนึ่งก็ Expert Mode นะครับ ก็จะมีปรับ White Balance ต่างๆ ได้ Manual Focus ได้นะครับ ชดเชยแสงอะไร White Balance นะครับ ตริงเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญ แล้วโหมดอื่นล่ะ นี่ พาโนรามาแบบอัตโนมัติมันจะเป็นยังไง อ่ะ ลอง จริงๆใน นี่ครับ พาโนรามาถ้าเรากดถ่ายดูสังเกตกล้องด้านบนนะครับ ภาพมันก็จะเลื่อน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 ไปเรื่อยๆ โอ้โห เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อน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  ก็จนถึง 206 องศานั่นเอง นั่นคือสามารถเก็บภาพมุม ยาวได้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นมุมนี้อย่างเดียวนะครับ พอละพอละพอละ ก็เป็นมุมแนวนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวดูนะครับว่า นี่เยี่ยม ปึ๊กเนี่ยยินเสียงปึ๊กไหมครับ เหมือนมัน ทางนี้ไม่ได้แต่ว่า ต้องเป็นโหมดมือขวาหรือว่าต้องเป็นโหมด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้กลับเลื่อนได้นะครับแต่ว่า อีก มุมหนึ่งหมายถึง พาโนรามาไปทางด้านขวา ไม่ได้ซะงั้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่าคงต้องไปลองอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้อย่างที่เห็นว่า จะใช้ ปึ๊กไม่ไปครับโอเค ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นเครื่องทดสอบนะครับจริงๆก็ไป ดูกันได้ที่ หน้าร้านกันอีกทีนะทดสอบกันให้แน่ใจนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ ที่เห็นเลย ไม่ได้ตอนนี้คือเป็นน่าสนใจเพราะว่าตัวกล้องตัวนี้ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับสามารถที่จะเราเลือกเองเป็นแบบแมนนวลก็ได้หรือว่าเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้เหมือนตะกี้นี้ครับเป็นพาโนรามานะครับโหมดนะครับ ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจมีอะไรอีก ปุ๊บปุ๊บตาม present นี่ก็คือก็ หมดแล้ว มีไอตัว Beauty Plus นี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ Ultra HD Macro Mode ฟังก์ชันจริงๆบน N3 นี่ก็มีฟังก์ชันกล้องเยอะนะครับ เพิ่มแอปนั่นเองเพียบครับกลางคืนโหมดผู้ชัน Beauty HDR นะครับ Panorama ปกติ Sound and Shot นะครับถ่ายรูปแบบมีเสียงแบบ GIF แบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ รับแสง2ครั้ง มีรอด้วย Super Macro แล้วก็เลือกจุดเป็นโฟกัส หน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดก็ นี่ติดตั้งครับ ติดตั้งแป๊บเดียว Super Macro Macro Super ยังไง ฮึบฮึบ โอ้โหได้ขนาดนี้ จำอีกมากมายอยู่ไหนจำอีกมากมายอยู่นู่นครับนู่นถ้าเห็นอยู่ในนี้ครับแต่ว่าพอเรา super macro ครับ จำอีกมากมาย อีกมากมายมากมายจังโคได้แค่ไหนเนี่ย อันนี้ก็ยากแล้วอันนี้ macro ได้ถึงขนาดระดับนี้นะครับแล้วก็ดูว่า โอ้ไม่ธรรมดา สมมุติว่าภาพนี้แล้วกัน จะเห็นชัดไหม นี่ครับผมถ่ายนะ แล้วลองดูภาพจริงครับอยู่นู่นเนี่ย ก็ถือว่าเป็น super macro ที่ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูภาพครับ มันขยายได้พิกเซลเยอะมาก16ล้านนั่นเอง อ้าว อีกโหมดหนึ่งเมื่อกี้นี้โหลดมาแล้วโหลดมาแล้วตะกี้อะไรนี่ Tap to focus เลือกจุดโฟกัสในภายหลังได้ไหม วัตถุไม่ได้มี2ชิ้นซะด้วยจะได้เรื่องไหมเนี่ย กันสั่นด้วยนะครับ มีไหมจะเห็นว่ารูปที่ฟังก์ชันนั้นนะครับจะเห็นว่ามีจุด โฟกัสนี่ครับมีโฟกัสแล้วเบลอ แล้วตรงหน้าเบลอนี่เห็นไหมครับพอโฟกัสตรงนี้ตรงนี้ชัดตรงนี้ มาเบลอเลยนี่คือวัตถุชิ้นเดียวนะครับก็ จะสามารถให้เห็น โหมดนี้ได้นะครับหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดโดยที่แท็บไปยังจุดต่างๆในภาพนั่นเองนะครับ ปึ๊บ ก็อย่างที่เห็นครับโหมดกล้อง เลื่อนได้อีก เพียบ ก็คงเป็น แนะนำโหมดกล้องที่น่าสนใจ Beauty ก็หน้าใสหน้าสวยนะครับ แต่โหมดนี้ต้องตั้งค่าด้วยเหรอเนี่ย Oops กล้องอยู่ทำงานซะงั้น ไม่ใช่ปะ กำลังงง Beauty มาทางนี้เองเจอคนแล้ว นี่ครับ อันนี้หน้าสด หน้าแบบสดๆหน้าแบบไม่สด อันนี้หน้าแบบ เนียนแล้วนะได้เท่านี้ครับก็ถ่ายรูปออกมาถ่าย ชัตเตอร์ก็ความไวก็โอเคนะครับ ก็โอ้โหเต็มๆเลยเรื่องกล้องนะครับ ตัวอื่นล่ะเบราว์เซอร์เป็นยังไง facebook.com ถึง ตัวคีย์บอร์ดนะครับมาพร้อมกับตัว swipe นะครับก็คือสามารถใช้ swipe ได้ อย่างเช่น ดู swipe ได้ไหมก็ นะครับ say goodbye นี่ครับ say goodbye นะ ภาษาไทยได้นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดได้เป็นภาษาไทย ก็ ชอบเหลือเกินการทำงานเนี่ย ทำกันทุกวันนะครับการทำงานตึงหรือพูดได้ไหม ปึ๊บการทำงาน อ๋อนะครับ ได้ อ่ะไปไหนแล้วโอ้ งานเข้าเบราว์เซอร์อยู่ทำงานซะอย่างนั้น แม่อย่างที่บอกครับเป็นเครื่อง test นะครับอย่าไปตกกระจาย การทำงาน ปึ๊บ หยุดครับผม งานเข้าแล้วตรู ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอก เป็นเครื่อง test เป็นเครื่อง test เป็นเครื่อง test นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มีอะไรบ้าง นี่เป็น รุ่นนะครับเวอร์ชันต่างๆ Qualcomm 2.3 RAM 2 กิกพื้นที่ที่มีใช้งานได้ 24.53 กิกนะ โอ้โหสถานะเป็นยังไงบ้างโสดไหมไม่ใช่อีมีที่อยู่โอเค มุกไม่หาพากระจาย โอเคครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน เริ่มต้นก็มีให้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าอ๋อ App Drawer ก็ไม่มีนะครับตัวนี้ก็คือใช้เลื่อนไปทางด้านขวามือเอานะครับแล้วก็จะมีจัดตัว แอปที่จำเป็นนะครับมาให้ใช้อยู่แล้วตัวเครื่องมืออย่างเงี้ยนะครับเช่นเกี่ยวกับ OClick ก็ต้อง set up กันนิดนึงนะครับผ่านบลูทูธ แล้วก็ตัว Google นะครับก็ Micro นะครับ จริงๆแค่นี้ก็เหลือเฟือครับ เหลือเฟือจริงๆ แอปต่างๆนะครับก็โหลดแอป ได้เพียบนะครับ Baidu Browser อยากได้ก็จัดไปเลยครับ install ปึ๊ดเดียวได้เลย install ก็ได้ <laughs> เราเดี๋ยวเราเขียว Baidu Browser ครับก็จะมีเป็น store คล้ายๆ store ของตัวOPPO เองนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี Near Me Cloud นะครับใครใช้ OPPO อย่าลืมว่าสามารถ backup รายชื่อต่างๆสำรองข้อมูล SMS ได้ค้นหาโทรศัพท์ก็ได้ด้วยอย่าลืม อันนี้สำคัญเลยนะครับต้อง sign in ด้วยนะครับอย่าลืมล็อกอินเข้าสู่บัญชีผู้ใช้นะครับถ้ามี ข้อมูลอยู่ก็ปึ๊บล็อกอินเข้าไปสมัครได้ สำรองข้อมูลฟรีๆนะครับเป็น cloud นั่นเอง รูปภาพเราเคยถ่าย Ultra HD ไว้ตรงไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าคนหรือนี่ น่ากลัวโอเค นี่ครับเป็นแบบ Ultra HD ถ่ายไปแล้วจะเห็นว่าโอ้โห อันนี้คือถ่ายจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จะเห็นเป็นพิกเซลขนาดนี้เลยนะครับจากนู่นแน่นู่นแน่ หน้างามๆแบบนี้กลายเป็นแบบว่าโอ้เราซูมกันแบบว่าลูกกระตาเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห ก็ต้องบอกว่าถ้าเห็นมีสิวนะครับถ้าเป็นหน้าคนมีสิวแล้วก็ ไม่รอดครับ ไม่รอดจริงๆเราดูอะไรเนี่ยก็เราก็ซูมไปเรื่อยครับ นี่อะไรเนี่ยอ๋อค่อยข่าวว่าตัวนี้มันเป็น vivo นะ ไม่ใช่ละใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ย แบนจีนเหมือนกันแบนจีนเหมือนกัน ก็ถือว่า Ultra HD นะครับที่ถ่ายออกมาได้ภาพ แจ่มมากแจ่มมาก ก็คงเป็นภาพรวมแล้วนะครับสำหรับตัว OPPO N3 ถ้ามีอะไรสงสัยก็ลองถามกันเข้ามานะครับก็ถ้าตอบได้เครื่องยังอยู่ก็ตอบกันไปนะครับส่วนใหญ่เครื่องจะไม่อยู่ก็เลยตอบบ่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับในวันนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวคงทดสอบเล่นเกมกันนะชอบมากเลยเล่นเกม 5.5 นิ้วนี่ น่าหนุกนะครับแต่ว่านี่ต้องบอกว่าโหลดนู่นโหลดนี่แอบมีร้อนแล้วนะเนี่ยตามเนี่ยครับขอบที่มันเป็นขอบโลหะเนี่ยนะครับ ขอบโลหะต่างๆนี่ แอบร้อนนี่ทางด้านนี้ด้วย ร้อนเหมือนกัน ร้อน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 เวลาใช้พวก Data เยอะๆนะครับจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับในวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย